บัดนี 7, ้วันที่6เดือนเจ็ดมัธยลาศสองวันห้าร้อยหสิบแปดเป็นวันที่67ครั้งนี้67ที่ข้าพเจ้านายพุทธพาเพียรพระาเสขอถวายเสศธาญาพระสุตพระวิริรัตน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชาและอาจารย์ิยบูชาแด่ครูบายได้ทั้งหลายฝันทีพระเจ้าจดบางบัญญัติสืบสิระลึกได้มีสมาธพิจารอยขณะพิจารณ์ในบทสวดอย่างตอเรื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทกับพระรักษณะตายอาราหัางสัมมาสัมพ,พุทโธภะคะวาพุทังภัคะาวันตังอภิวาเทมิสวากาโตภะคะาวตาธัมโมธัมมังะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะาวโตซาสร้างโฆสร้างคังนะมามิ บทที่สองบทบูชาพระไัรฤิ์พิณัฐอรหังสมาทมุทโธสุตินังปนิฏิพุทโธพุทเนหิทัลามาโนุทานปาระมีหิตทิสตียะวะชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังฆังสังขังคาโตเชมีรัตนตตายังธรรมังเจรามิโสทินาบทที่สามบทสวดชงนุเทวดาสมานตาจักรวาลสุวรรณตาคจตุเทวดาสัตถมรมุนิราชสัสจังคุสังขุนาสังเกตเมตุสีติกาสตินานิเกวิมาเดดีเมนาเตจาเมตาลุนะกอาหาเน เกหาวัตถ <S an> ุหิเกเตภูมานิยันตุเทวชลทารวิสเมยะก่ะท่าธรรมนาคติท่านตาสติเกย์ยมุเน่วาราจนังสาท้โวเมตนันโตธรรมสวรรคารลอยยมัันตาธรรมสวรรคารลอยยมัันตาธรรมสวรรคารลอยยามัทันตากฎที่สี่บทสวดบูฮักบูพระกาพระพานัง ปุพังพาณะมรรการะโมตัสสะภะวะโตอรหะโตสัมมาสัมธัสสะนะโมตัสสะภะวะโตอรหะโตสัมมาสัมธัสสะนะโมตัสสะภะวะโตอรหะโตสัมมาสัมธัสสะบทที่ห้าบทสวยแต่เสน่คระปัถาพุทธังสารนังคเช้ามีทำมาสารนังคเช้ามีสร้างกัรสารนังคเช้ามีดุติยปีพุทธังสารนังคเช้ามีดุติยปี ธรรมังสระนังคาช่ามีทุติยปิสร้างทางสระนังคาช่ามีตติยปิพุ Club? ทธังสระนังคาช่า,ามีตัติยปิธรรมังสระนังคาช่ามีตัติยปิสร้างทางสระนังคาช่ามีบทที่หกบทสวสดสต,ติตริายาคาถานาทีเมศรนังอันยปุโหนเมศรนังวลังอเตนะสจตวาเชนะโสตีเมีโหตุสัปทานาทีเมศรนังอัญยธรรมโมเมศรนังวลังอเตนะสจตวาเชนะโสตีเมีโหตุสัปทานาทีเมศรนังอันยสร้างโภโมเมศรนังวลังอเตนะสจตวาเชนะโสตีเมีโหตุสัปทานาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนาปานะมะ ปาราขันนามาคาถาพุทธังม้เมรัตตนะปูตัสสารีราจิตตังธรรมังนะเมรัตตนะปูตัสตุวิสุทธิสารสังฆังนะเมรัตตนะปูตัสตุสีรัติพิเอตังนะเมติรัตนังรัตนาตายะวะขังสัมมาสัมโมสารีสาวัตถุวิเศษปูตังอัญโยยานุตัตุนโยภาวะสัพพวะตัง สะมนิตายามอิปีตาเทวายตถาปิปิทาเทในการวินาตยิตะเลสามารถสัมภเวนาโอเกกญาติจัิเเลนจาปาตุภูตังคัมปีระยานวิสัยัางอติทุทัสตังวินยูหิวิทปันคิตชะชาเนหิวิชัญยะรูปังโลกรรมหิเกหิจิกันกาดทานจุปารับปานียังเกสันติสุทุวิธีตังคุณะกายายา นาเมหิเวยวัชนตายาสงวิสุตัปีสมุตปัสตังมนาสิสุทธะปสาทักทานังปุญญทิฏิตานะมะมะสาม,ามุกสามูตามะปุณะภูมังทุกขาปะมุตจ่นมุขขาสารานังขาตานางปูชาปูชาละเหสุปัละมังอภิภูชเนยยางนิพานะสัจฉิกิริยายุปัสสัยญ,ญาทางสัมมากิเตสาัมมาลสโสทณสิทธิยาจา สูสาถูสาถูหิอัตถะบุสาเลหุปะเสวะนิยางปานิหิจาปิสารนางข้ามานิยาเมวะจัสมาหิตังเิลาตานางสารนางขตัมหาลัตตินที่วางคณนะเนสุนามัสสมานาภูเชมาจาปิศัสตาภูสุปะสันนติตาตัถานุปาลิจาริยาสทาลัตตาจาปุญเยนาตัถาสุกะเตนาสุขีพระเวโม เจเชนาตัสสัจสัทธาปิสุวัตถีโมตุโยเจาธรรมวิตนายามีปมานบูโตโลกุตลาภิสมาโยนิยโตสุโตนังตัสโสปาณิสายญาจายายะอายามปิโมตุวัตถุตาเยปาลิจิตโตสุปัสสธทกาโล บทที่8นามการสิทธิคาชาโยตุกุมาโมหะพระลาปากาโทสะมังวาปุโตสุขตาโตวีมุโตมาละสะปาสาวินิโมจายันโตปาสเปสิเคมังชชนายังวีเนยังพุทธังวะลันตังสีลาซานามามีโลกาสานาทันจาวีนายากัญจาสเตชะซาเตชะยาสิธีโหตตกับพันตลายาจาวีนาสะเมนตูธโมทโทโยวิยะตัสสะสาตูทัศเสสิโลกสาวิสุทธีมาคัง นิยานิโกธรรมมาทรลาสตาลีทะลาตาวิอัมวะโหสันติกาโลสุจิโนธรรมเมวะลัธรรมมังวะลันตังสีลาสานามามีโมหะปัทารังบูปัสสันตถาหังตันเตชะสะเตชะยะสิทิโหตุสัมพันตลายาจาวินาสมิณโตกัตธรรมมาเสนาสุขตาโนโพโยนุกัสสะปะบูปากิเลจเตยัสสโตสายังสันตินิโยชะโงจา มาวิธิตังกาโลติทางทางวาลันตางศีราซานาะมามีผู้ธานุพุผู้ธรรมสามสีราทิติงตังเตยชซาเตยชยาสิทธิโหตุสาพันตลายาจาวีนาสเมนตู บทที่เกาบทสวดนโมกัณฐะกาคะฐานโมอลหัะโตสัมมาสัมพุทปุสามหิสิโลนโมอุตตมะธรรมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิพานโมมหะหาสังัสสะาวิสุทธสีดาติพพินโนนโมอมาตยาลัสสารัตนาตยาสัสซาทุกังนโมบางกติตัสสะทัสสะวัตหุตยาสปีนโมกาลปภาเวนาวิคัจันตุอุปัฏฐวานโมกาลานุภาเวนัสวัสติโหตุสัพพทานนโมกาลัสเตเชนะวิธีมหิโหมิเตชวา